สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์น้องว่านอีกเช่นเคยนะคะ คลิปที่แล้วว่ารีวิวดีไซน์ภายนอกรถของ RS คันนี้ไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ว่าจะมารีวิวดีไซน์ภายใน แล้วก็ระบบฟังก์ชันต่างๆ ให้ดูกันนะคะ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ ถ้าเกรด RS นะคะเขาจะมีฟังก์ชันสัญญาณการขโมยมาให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ ที่มือเปิดประตูนะคะ จะเป็นปุ่ม keyless มาให้ หมายถึงว่าถ้าเราลงจากรถแล้วเราลืมล็อกรถอะค่ะ ถือกุญแจลงมาด้วยนะ แล้วก็เดินออกจากรถห่างประมาณ 2-3 เมตรอะไรเงี้ย เดี๋ยวรถเขาจะล็อกให้อัตโนมัติเลย หรือไม่ก็เราไม่ต้องกดที่กุญแจรีโมทนะคะ เรากดที่ปุ่มสีดำตรงนี้ได้เลย รถก็จะล็อกแล้วก็ปลดล็อกให้นะคะ อันนี้ตรงคอนโซลนะคะก็จะหุ้มหนังหมดเลย เบาะนั่งมันจะเป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะ แล้วก็ปักโลโก้ RS ไว้ตรงนี้ เป็นเบาะนั่งสีดำเย็บด้วยด้ายสีเขียวมะนาวแบบนี้เลยนะคะ ว่าชอบมาก <laughs> เพราะมันดูแบบสปอร์ตดูเท่มากเลย ส่วนเบาะ คนขับนะ ปรับไฟฟ้าได้ค่ะ ได้ 8 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง เอนหน้าเอนหลัง แล้วก็ขึ้นลง แล้วก็ปรับตรงหัวเข่าเรายกขึ้นยกลงได้ แต่ว่าถ้าเป็นเบาะ ของคนนั่งอะค่ะ มันจะปรับได้แค่ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง เอนหน้าเอนหลังได้ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นอย่างขวาสุดนะ เป็นเปิดแอร์หลังนะคะ ถัดมาก็เป็น ตัว ที่ช่วย regen มลพิษของเครื่องยูโร 5 แล้วก็ถัดมาเป็นปุ่มเปิดฝาหลังนะคะ แล้วก็อันซ้ายสุดก็เป็นตัวปิด step sensor เวลาเราเข้าใกล้ฝาท้ายอะค่ะ ฝาหลังอะแล้วถ้าเราเข้าถูกจังหวะนะ แล้วเซ็นเซอร์มันทำงานฝาท้ายก็จะเปิดให้เราอัตโนมัติเลย แต่ถ้าเราไม่ชอบเรากดปิดตรงนี้ได้ค่ะ เกรด RS นะคะเขาจะมีปุ่มเป็นพับกระจกมองข้างไฟฟ้าให้แล้ว ก็นี่พวงมาลัยนะคะ ถ้าฝั่งนี้นะ มันจะเป็นปุ่ม Cruise Control ช่วย รักษาความเร็วของรถ ล็อกความเร็วของรถ ทำให้รถขับตามคันหน้าได้แบบรักษาระยะห่าง แล้วก็ ช่วยทำให้รถขับอยู่ในเลนไม่ออกนอกเลน ฝั่งนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมเสียงนะคะ รับสายได้วางสายได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าจอสัมผัส สามารถรองรับ Apple CarPlay Wireless Android ต่างๆ ได้หมดเลย ตรงนี้จะเป็นแอร์นะคะ แอร์เราสามารถปรับให้อุณหภูมิของทั้งสองฝั่งอะไม่เท่ากันก็ได้ สมมติฝั่งคนนั่งเนี่ย โหขี้หนาวมาก ส่วนว่าฝั่งคนขับเนี่ย ขี้ร้อนมาก ขับรถแล้วแบบเหงื่อแตกพักๆเลยอะไรเงี้ย เราสามารถปรับให้ฝั่งคนนั่งอะ แอร์อยู่ที่สัก 23-24 องศาได้ ส่วนฝั่งคนขับเนี่ยอาจจะสัก 18 แต่ว่าถ้าสมมติ เราอยากให้อุณหภูมิมันเท่ากันใช่ไหม สมมติเราปรับเป็นแบบ 18 กับ 23 24 ไปแล้ว เรามากดปุ่มนี้ค่ะ ปุ่มนี้ มันจะทำให้แอร์ของทั้งสองฝั่งอะปรับมาเท่ากันได้เหมือนเดิม ส่วนอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 8 speed Lineartronic แล้วก็มีพวกปุ่มช่วย ป้องกันการเลื่อนไถล ช่วยลงเขาปุ่มดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็เบรกมือ มีเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้ว ถ้าเราอยากจะดึงเบรกมือขึ้นแล้วแค่กดปุ่มขึ้นนะคะ นี่ ไฟมันจะขึ้นโชว์แบบนี้ว่าเราใส่เบรกมือแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะปลดเราแค่กดลงไปค่ะ แล้วก็ปุ่มออโต้โฮ ออโต้โฮถ้าให้อธิบายง่ายๆก็คือสมมติว่ามันคือปุ่มที่เหมือนช่วยเบรกให้เราอัตโนเบรกให้เราอยู่กับที่อะค่ะ อย่างเช่นเราขับรถเข้าไปในกรุงเทพใช่ไหม เข้าไปในเมืองเงี้ยแล้วแบบโหรถติดมากๆติดไฟแดง 290 กว่าวิอะไรเงี้ย แล้วเราเมื่อยขามาก ขับรถมาไกลเหนื่อยๆแล้ว เราก็แค่กดปุ่มออโต้โฮให้ไฟมันโชว์นะคะ แล้วเราก็เอาเท้าออกจากเบรกได้เลย รถมันก็จะหยุดอยู่กับที่เหมือนเราใส่เบรกมือไว้ แต่ว่าถ้าสมมติไฟเขียวแล้ว เราก็แค่เหยียบคันเร่งเบาๆ เดี๋ยวรถมันจะเคลื่อนที่ไปเอง แต่ถ้าใครไม่ชอบใช้ก็ไม่ต้องกดออโต้โฮก็ได้ค่ะ กดเบรกเหยียบเบรกปกติไปเลย อันนี้เบาะนั่งแถว2นะคะ พับเบาะได้เหมือนกัน แล้วก็นี่คนที่นั่งแถวหลังไม่ต้องกลัวเรื่องสายชาร์จนี่เขามีสายชาร์จ มีรูเสียบแล้วกันรูเสียบ Type C ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างหลัง แถวหลังก็พับเบาะได้เหมือนกันนะคะ นี่เขาพับไปละ มือไม่ถึง นี่ พับได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ดีไซน์ภายในแล้วก็ระบบฟังก์ชันต่างๆ เขาเยอะเขา สมคำล่ำลือจริงๆ ก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องจากกันแล้วค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องว่านด้วยนะคะ เซลล์น้องว่านค่ะ ขอบคุณค่ะ